อ่าสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับแหมช่วงนี้ cast เหยื่อชายฝั่งนี่กระแสรุนแรงเหลือเกินนะครับ ตัวนี้นี่จองไปนานนะครับจองตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับในที่สุดก็เข้ามาสักทีนะครับกับเจ้า LitoCarita Cast นะครับตัวนี้เป็นตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่ เท่กว่าตัวเดิมเยอะครับแต่ราคาบอกได้เลยว่าเท่าตัวเก่านะครับแต่ความเท่เนี่ยกินขาดครับ อ่ะเดี๋ยวเราไล่ให้ดูความสวยก่อนนะครับ นี่กับเจ้า LitoCarita Cast นะครับความยาวเจ็ดฟุตหกต่อโคนนะครับ อ่า นี่ไล่ยาวๆให้ดูก่อนนะครับเข้ามาสอง weight เข้ามาสอง weight นะครับแต่ความยาวเดียวกันนะครับ นี่สวยมากและก็น้ำหนักเบามากนะครับตัวนี้ มาเริ่มจากด้ามเลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับ blank กราไฟต์ X-Cross ทั้งคันนะครับด้ามแต่งทรงสปอร์ตนะครับความยาวก็ ประมาณ เลยท้องแขนมานิดนึงนะครับนี่ครับความยาวก็กำลังดีนะครับเป็นงาน cast โดยตรงนะครับ นะหรือว่าใครจะเอาไป ตกชะโดใหญ่นะครับไปตกปลาเก๋าตัวใหญ่ๆนะครับไม่ผิดนะครับสามารถใช้ได้นะครับ blank X-Cross สวยๆทั้งเส้นเลยนะครับนี่ครับ blank เป็น Super X Cross ทั้งเส้นนะครับไกด์ทรง K สามขาเป็น sic นะครับรองรับสาย พี อี แล้วก็สาย N นะครับ นะ แล้วก็ทนน้ำเค็มนะมันเป็นงาน cast ทะเลนะครับฉะนั้นทนน้ำเค็มอยู่แล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ว่ากลับมาเนี่ยก็ควรจะล้างน้ำเปล่าเขานิดนึงนะครับทำความสะอาดเขาหน่อยนะครับการเก็บงานผมบอกได้เลยว่าดีกว่าตัวเก่าประมาณ ร้อยดีกว่าเท่านึงเลยนะอ่ะบอกตรงๆครับการเก็บงานน้ำยงน้ำยาเนี่ยเก็บมาดีมากนะครับและ blank ก็เป็น X-Cross สวยๆทั้งเส้นเลยนะครับ ขนาด blank ก็เล็กน้ำหนักเบาครับ ตัวนี้เข้ามาสอง weight ความยาวเดียวนะครับเจ็ดฟุตหกต่อโคน นะใครที่มองหาคัน cast อินทรีนะครับคันตกชะโดใหญ่คันตกเก๋ายักษ์นะครับหรือว่าจะเป็นแบบงานแข่งสวายตัวนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับสวยมาก ก็เอาเป็นว่า สามารถเทียบคันหลักแบบ ห้าหก พันได้เลยนะครับ reseat ก็เป็น reseat ฟูจิแต่ง สวยมากครับตัวนี้นึกว่าตอนแรกเขาเอามาให้ผมดูนะครับนึกว่าต้องให้ขายเนี่ยไม่ต่ำกว่า สี่พันเก้าร้อย นะครับ แต่เดี๋ยวราคานี่เดี๋ยวว่ากันท้ายคลิปดีกว่านะ อ่ามา เดี๋ยวก็ไล่ให้ดูความสวยนะครับเดี๋ยวอ่านสเปคคร่าวๆให้ฟัง คันนะครับ LitoCarita Cast ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเป็น Fast Action เจ็ดฟุตหกต่อโคน weight สิบสอง ยี่สิบห้า นะครับ Max พี อี สองจุดห้า นะครับตีเหยื่อ ได้ถึงหกสิบกรัมนะครับตัวนี้สำหรับตัว สิบสอง ยี่สิบห้า นะครับแต่ผมถามว่าถ้า ถ้าให้ผมแนะนำนะครับมันสามารถตีเลยไปได้แต่ไม่ควรเกินหนึ่งร้อยกรัมนะครับไม่ควรเกินนะครับอย่า over max เขาจนเกินไปส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ weight สิบห้า สามสิบนะครับความยาวเดียวกันนะครับ แม็กรัวอยู่ที่แปดสิบกรัมก็ให้จนถึงหนึ่งร้อยกรัมเหมือนกันนะครับแต่ว่าปลายเนี่ยมันจะแข็งจะอ่อนต่างกันนิดนึง เอางี้ผมแนะนำงี้ถ้าเกิดว่าใครที่จะเอาไปเผื่องานตีชะโดกับตกปลาเก๋านะครับผมแนะนำซื้อ สิบสอง ยี่สิบห้า ก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ส่วนใครที่ตั้งใจจะเอาไป cast เหยื่อโดยตรงนะครับผมแนะนำให้ซื้อ สิบห้า สามสิบ ไปเลยหรือพวกแข่งสวายนะครับก็ สิบห้า สามสิบ ไปเลยนะครับสวย blank ก็สวยนะครับน้ำหนักก็เบา receipt ก็เท่นะครับก็คือทุกอย่างเขาแต่งมาให้แล้วนะครับ ถ้าแปะยี่ห้อแพงๆก็ สี่พัน up นะครับตอนแรกนึกว่าจะให้ขาย สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทซะอีกนะครับนี่ดู X-Cross ทั้งคันครับมีโลโก้ปลาอินทรีให้เพราะว่าเขาตั้งใจให้เราไป cast อินทรีโดยตรงนะครับเหยื่อที่แนะนำนะครับเหมาะสมก็จะมีเหยื่อป๊อปนะใครที่เอาไปป๊อปกระมงข้างเกาะนะครับจัดได้นะครับของ Underground นะครับหกสิบกรัมตอนนี้ราคาโปรโมชั่นนะครับสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับตัวหนึ่งนะครับ นะ พอดีเคลียร์สต็อกนะครับมันเหลืออยู่สองสีนะครับตัวละหกสิบกรัมนะครับสามร้อยเก้าสิบบาท แล้วก็ถ้าเหยื่อ cast อินทรีนะครับก็นี่ทรงพวกนี้ครับทรงมีนาวทะเลนะครับเดี๋ยวนี้ถูกครับตัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเนี่ยสียอดฮิตก็จะเป็นสีดำนะครับเวลาแดดจัดๆนะครับสีดำมันก็จะเห็นชัดสุดนะครับแต่ถ้าอยากว่าตีช่วงเช้ากับช่วงเย็น อ่าใช้สีทองนะครับก็ตัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบใครที่จะสั่งไปพร้อมกันเลยก็ได้นะครับจะได้เสียค่าส่งครั้งเดียว นะ อ่าไล่ดูความสวยนะครับไม่อยากให้พลาดนะครับคันนี้ผมได้มาแค่เวทละประมาณสิบกว่าคันนะครับ นะเวทหนึ่งก็สิบห้าคันอีกเวทนึงประมาณ สิบสอง สิบสาม คันนะครับก็จัดไปนะครับกับเจ้า LitoCarita นะครับ cast ตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด Blank Super X Cross นะครับ อ้าวผมลืมพูดเรื่องราคาไปนิดนึงโอ้โหราคานะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทบวกค่าส่ง อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศไทยสองร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นะจัดส่งตรงถึงหน้าบ้านไม่ว่าคุณจะอยู่ประจวบชุมพรระนองภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวนี้ไปรษณีย์ส่งเร็วนะครับไม่เกินสองวันถึงมือแล้วนะพร้อมใช้งานทันทีนะครับ โอเค ก็วิธีการสั่งซื้อเหมือนเดิมนะครับครอปรูปให้ติดชื่อสินค้าหรือติดรูปสินค้านะครับและทักมาที่ Facebook Fanpage HaThaiFishing Sukhumvit แปดสิบห้าได้เลยนะครับ รายละเอียดสินค้าผมจะฝากเอาไว้ให้ด้านล่างนะครับยังไงรบกวนลงไปอ่านเพิ่มเติมกันนิดนึงนะ ใครที่ดูมาจากทาง YouTube นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดสินค้าดีราคาประหยัดโอเคครับสวัสดีครับ